สวัสดีครับจาริกไทยจาริกธรรมวันนี้จะพาทุกท่านไปเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวในมิติทางศาสนาเอาใจผู้ที่ชื่นชอบท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมบนเส้นทางจาริกบุญและวันนี้เราอยู่กันที่นี่จังหวัดระยองครับ จังหวัดนี้เป็นหนึ่งในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC ที่มีการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมและยกระดับให้กลายเป็นสมาร์ทซิตี้ ระยองไม่ได้มีดีแค่ทะเลเท่านั้นนะครับแต่ยังเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมที่ถูกอนุรักษ์ไว้ซ่อนอยู่ในท่ามกลางความเจริญของเมืองแห่งนี้จะมีที่ไหนบ้างนั้นตามไปดูกันครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่วัดป่าประดู่นะครับอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดระยองซึ่งเป็นวัดพระอารามหลวงแห่งแรกของจังหวัดระยองนะครับที่นี่นั้นก็มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยแหละครับ ภายในวัดแห่งนี้มีพระอุโบสถเก่าแก่เป็นที่ประดิษฐานพระปรางประธานอภัยจะสังเกตเห็นพระอุโบสถซึ่งเป็นงานปูนปั้นที่วิจิตรสวยงามเป็นการผสมผสานศิลปะแบบจีนและไทยที่บริเวณด้านหน้าประตูทางเข้ามีความงดงามและหาดูได้ยากถูกอนุรักษ์สถาปัตยกรรมไว้อย่างสมบูรณ์เลยครับ นี่ครับพระอุโบสถหลังนี้นะครับเขามีใต้ถุนให้เราได้ลอดด้วยนะครับโดยเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดเรารอดไปแล้วเนี่ยเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงครับ สถานที่ถัดไปคือวัดลุ่มมหาชัยชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับวัดนี้มีเรื่องราวประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ในอดีตเคยเป็นที่ประทับแรมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อครั้งเป็นพระยาตากนำทัพทหารกว่า500คนตีฝ่าวงล้อมพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยามุ่งออกสู่หัวเมืองชายทะเลฝั่งตะวันออกครับ ภายในวัดมีพระบรมรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินขนาดเท่าองค์จริงนั่งประทับและยืนถือดาบดูเป็นสง่าน่าศรัทธาเลื่อมใสให้ลูกหลานชาวระยองและชาวไทยได้สักการะบูชาและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยที่ได้เสียสละกู้บ้านสร้างเมืองให้ไทยเป็นไทยถึงทุกวันนี้ ถัดไปไม่ไกลจากอุทยานมีถนนสายแรกของระยองครับชื่อว่าถนนยมจินดาบรรยากาศสองข้างทางยังมีบ้านเรือนเก่าๆตั้งแต่สมัยโบราณใครที่ชอบถ่ายรูปเก๋ๆแนววินเทจไม่ควรพลาดอย่างยิ่งและยังเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าแม่ทับทิมศาสนสถานของชาวไทยเชื้อสายจีนแห่งแรกของจังหวัดระยองครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่วัดโขดทิมทารามนะครับในอำเภอเมืองจังหวัดระยอง วัดแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดระยองครับ วัดแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายครับ ภายในวัดนั้นเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อขาว พระพุทธรูปปั้นปางมารวิชัย นั่งขัดสมาธิเพชร ซึ่งมีอายุเก่าแก่กว่า 500 ปี เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ชาวระยองเคารพนับถือกันมากๆเลยทีเดียวครับ หลังจากท่องเที่ยวแสวงบุญมาทั้งวันแล้ว จุดเช็คอินถัดไปจะพาทุกคนไปสูดอากาศให้เต็มปอด ที่ศูนย์การเรียนรู้ป่าชายเลนพระเจดีย์กลางน้ำที่นี่มีพื้นที่ป่าชายเลนมากกว่า 300 ไร่ เป็นแหล่งระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์ทั้งต้นไม้นานาพันธุ์และสัตว์หลากหลายชนิดทำให้ที่นี่เปรียบเสมือนแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ และปอดขนาดใหญ่ของจังหวัดระยองเลยแหละครับ ท่านผู้ชมครับไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปกี่ยุคสมัย การเจริญเติบโตของเมืองระยองจะก้าวหน้าเพียงใด ความศรัทธาและวิถีชีวิตของผู้คนยังคงสะท้อนเสน่ห์ของพหุวัฒนธรรมในสังคมไทย ที่อยู่ร่วมกันในชุมชนได้อย่างเหนียวแน่น กลมกลืนไม่เสื่อมคลายครับ และได้สืบสานรักษาและส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันได้อย่างน่าชื่นชม และครั้งหน้าครับจาริกไทยจาริกธรรมจะพาทุกท่านไปเช็คอินที่ไหนโปรดติดตามวันนี้สวัสดีครับ